พี่สุดารัตน์ครับ
จ้ะ
สุภาษิตที่บอกว่าผู้ชายคือช้างเท้าหน้า ผู้หญิงคือช้างเท้าหลัง
ค่ะ
ในยุคสมัยเนี้ยพี่คิดว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ในยุคสมัยนี้พี่คิดว่ามันก็แตกต่างกันอยู่นะ
ครับ
แตกต่างจากสมัยก่อนซึ่งผู้หญิงเราจะเป็นแม่บ้านอย่างเดียวเนาะ
ครับ
แต่สมัยเนี้ยคือเราต้องเดินไปด้วยกัน
อืม
ไม่มีใครเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังเพราะว่าอย่างเราจะมาสายแต่แฟน
ครับผม อืม
ก็ไม่ได้
ครับ
เงินเดือนอาจจะพอหรือไม่พอไม่ได้คนเดียวยังไงก็ไม่ไหว
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสนะทุกวันนี้ผู้หญิงเราอะชอบทำงาน
ชอบทำงาน
ผู้หญิงเราอย่าอย่าพูดง่ายๆอย่างพี่อะพี่ชอบทำงานพี่ไม่ชอบไม่ชอบอยู่ไม่ชอบใช้เงินแฟนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม อยู่เฉยๆไม่เป็นอยู่แล้ว
อยู่เฉยๆไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือพยายามหาอะไรที่ที่ตัวเองทำได้ชอบ
อืม
หรือไม่ถ้าเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นอะไรก็ทำพี่ก็ทำพี่ก็เคยเป็นลูกจ้างมาเหมือนกันก็ทำต่างคนต่างทำงานและก็ช่วยกันมันจะทำให้ครอบครัวเราอะโตเร็วโตแล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบผิดพลาด
ครับ ครับผม ครับ
ในการบริหารจัดการเรื่องเรื่องภายในครอบครัวหรือต่างๆเนี้ยค่ะ
คือยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วนะพี่เนาะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนช่วยกันเดินไปด้วยกันมันจะดีที่สุดค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อยู่ในฟาร์มวัวของคุณสุดารัตน์นะครับ บีฟมาสเตอร์ครับผม สวยนะ นู่นฝั่งนู้น เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ นู่นตัวนู้นก็สวยนะครับ ลูกวัวแกสวยทุกตัวนะครับ ดูครับ แกผสมเทียมทุกตัว ส่วนตัวนู้นจะเป็นเลือดร้อยนะครับผม ไม่ทราบว่าแกผสมติดยังนะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวนี้ โตไวมากเลย นี่ โตไวมากครับ โตไวจริง ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ส่วนไฟที่แกล้อมนะครับ แกจะใช้แบบนี้ จะเป็นชุดแบบนี้นะครับ นี่ ตัวปล่อยไฟตัวนี้ แบต เป็นแบตมอไซค์ แล้วก็แผงน้อยๆแบบนี้ครับ อ่า แบบนี้เลย ส่วนลวดที่แกใช้ก็จะเป็นลวดตัวนี้ เป็นเชือกโพลีนะครับ ประสานกับลวดหกเส้นครับ พี่สุดารัตน์มาพอดีครับ เดี๋ยวมาคุยกับแกกัน
ค่ะพี่สุดารัตน์บรามันฟาร์มจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม พี่เอาจนได้ใช่ไหม
เอาจนได้ค่ะสำเร็จแล้วสองเดือน
ครับผมอันเป็นวัวเลือดร้อยนะครับ
ค่ะจาก วัวเลือดร้อยค่ะ
ผสมจนติด
ใช่
กี่ครั้งนะพี่
เกือบสิบครั้งเหมือนกันนะ
เกือบสิบครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ละครั้งอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่ซื้อน้ำเชื้อ น้ำเชื้อพ่อนอกชื่อว่าอะไรสักอย่างแหละ
ครับผม
พี่จำไม่ได้ทีนี้พี่มาฝากหมอไว้สามหลอดหมดไปหกพันกว่าบาทชุดนั้นน่ะ
ครับ
ก็ใส่ไปก็ไม่ติดเขาอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่น่ะเนาะ
อืม
แต่ล่าสุดที่ติดเพราะว่าเห็นเขาเป็นเมน
เห็นชัดเจน
เห็นชัดเจนก็เลยหลังจากนั้นมาเขาติดสัตว์พี่ก็เลยใส่เลย มันก็เลยติดตั้งแต่วันนั้นแหละ
ครับผม
สองเดือนแล้ว
อันนี้คือตรวจแล้วใช่ไหม
ตรวจท้องแล้วจ้ะ
โอ้โห ยินดีด้วยเพราะว่าเอาจนได้ใช่ไหมพี่
ใช่ เอาจนได้ ไม่ติดก็คือจะปล่อยแต่ว่าก็ใจลึกๆก็ไม่อยากปล่อยหรอกแต่ก็ขู่เขาไว้ไว้งั้นแหละ
อืม ครับผมขู่ไว้
ค่ะ <laughs> เป็นเคล็ด
นู่นครับผม ติดแล้วนะครับตอนนี้
ติดแล้วค่ะสองเดือน
ผสมพ่อไหนไว้ครับพี่
จงอางไฟ
จงอางไฟ
ค่ะ
อ๋อ เคยเจอตัวจริงแล้ว
หล่อไหม
รอครับผม <laughs> จงอางไฟ
โอเค จงอางไฟตรงนี้
วันนี้อยากให้พี่พาไปคุยถึงเรื่องหมูหน่อย เหนื่อยไหมพี่ทำฟาร์มหมู
ไม่เหนื่อยค่ะ สบายสบายกว่าเลี้ยงวัวอีก
สบายกว่าเลี้ยงวัวอีก
ถ้าเปรียบเทียบกันใช่ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันคืออย่างหมูเนี่ยเราซื้อหัวอาหารให้เขากินเรา
อืมอืม
ใส่อาหารทิ้งไว้เราก็ไปไหนทำงานอย่างอื่นได้
ครับ
ค่ะ ส่วนวัวมันก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าว่าเปรียบเทียบในการตัดหญ้าเอยถ้าไม่มีเครื่องทุ่นแรงมันก็เหนื่อยอะจ้ะ
อืม ครับ มันก็แตกต่างกันเนาะ แต่หมูมันก็จะใช้ทุนเยอะกว่า
แตกต่างกัน ใช่ค่ะ แตกต่างตรงที่ว่าหมูเราจะใช้ทุน
พี่เลี้ยงหมูมานานกว่าวัวอีกใช่ไหม
นานเลี้ยงหมูมาพี่เกิดมาพี่ก็เห็นแม่พี่เลี้ยงหมูแล้วอะ
ครับผมคืออยู่คู่มานานแล้วแหละ
ค่ะ อยู่คู่กับหมู
ครับ
กับวัวพี่ไม่เคยสัมผัสเท่าไหร่ก็เลี้ยงเด็กๆอยู่ แต่ว่าไม่ได้มาเลี้ยงเป็นแบบนี้ แต่หมูเนี่ยจะประจำเวลาแม่ไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยเราก็ปฏิบัติการได้ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
ครับ
นี่คือทำบังเกอร์ไว้ส่วนตัวนะคะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จพอดีฝนตกก็เลยยังไม่ได้กรอกกรอกดินใส่ถุงปุ๋ยชะงักไว้ก่อนชะลอไว้ก่อน
ครับ ครับ
ก็ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนั้นพ่อ ตอนนั้นมันหายากเนาะช่วงทำช่วงที่เป็นที่กลับเข้าบ้านใหม่ๆเลยยี่สิบเก้าสามสิบที่ก็ทำเลย
อืม ครับผม
ค่ะ
โอ้โหเจ๋งมากเลย
พอแต่พอแต่อยู่ได้ก่อน เดี๋ยวตรง
บังเกอร์ส่วนตัวนะครับ
บังเกอร์ส่วนตัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อความสบายใจของพ่อแม่
ใช่ค่ะ ส่วนเราก็สบายๆไม่ได้กลัวอะไร ตอนที่อพยพเมื่อกี้พี่ก็อยู่เลี้ยงวัว ใช้ชีวิตปกติพี่ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลย
พี่ให้แต่พ่อกับแม่ไปอยู่ที่ไกลก่อน
โอ้ใจเด็ดมาก
บ้านพี่บ้านน้องเขา พี่ก็อยู่ดูแลเขาพี่ทิ้งเขาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่รู้จะออกไปหากินที่ไหนไง
ครับผม อืมอืม
ค่ะ พี่ก็ต้องอยู่
ครับ
อยู่จนศึกศึกสงบ
ฝั่งนี้ก็ทำสวนด้วย
ทำสวนย่อมเล็กๆน้อยๆพ่อพี่จะเป็นคนดูแลตรงนี้
ครับ
คุณตาชอบปลูกผัก ออกลูกแล้วนี่ มีผลผลิตออกมาแล้วหกเดือนหกเดือนเขาก็ติดลูกแล้ว
ครับ
เนี่ยค่ะกำลังเริ่มออก
อืม
เก็บได้หลายชุดแล้วว่า
ปกติไม่เคยทำใช่ไหมพี่
ไม่เคยทำค่ะ เพิ่งสั่งสั่งมาจากไอ้น้องสาวที่อยู่ลำปลายมาศเขาทำขาย
ครับ
ทำส่งออกขายอะไรเงี้ยก็เลยสั่งพันธุ์เขามาปลูก ตาชอบกิน พี่ก็เลยปลูก
อ๋อ
ส่วนกระเจียวเหมือนกันตาชอบ ซื้อเขากินโลหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยซื้อหมดตลอดฤดูกาลไม่ไหว
อืม
ก็เลยสั่งมาปลูกกำลังจะเริ่มขยายพันธุ์
ครับ
ค่ะ เป็นสวนเล็กๆของพ่อค่ะ
โอ้โห ครับพี่
ค่ะ เมื่อก่อนจะปลูกหญ้าก็เลยปล่อยให้พ่อทำสวนไป
นี่ฝั่งนี้จะเป็นฟาร์มหมูนะครับ
ค่ะ
ฟาร์มวัวมีชื่อ ฟาร์มหมูมีชื่อไหมหรือชื่อเดียวกันเลย
อยู่ในฟาร์มเดียวกันค่ะ
ฟาร์มเดียวกัน
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูด้านนี้ตอนนี้เหลือกี่ตัวครับพี่
ตอนนี้แม่พันธุ์หกตัว
แม่พันธุ์หกตัว
แม่พันธุ์จะอยู่คอกนู้น
ครับ
ตัวนี้จะเป็นคอกขุน
ครับผม
อันนี้ประมาณสี่สิบตัวได้
ในนี้ประมาณสี่สิบตัวได้
ประมาณคร่าวๆนะ
ถือว่าน้อยหรือมากขึ้นเดี๋ยวนี้
คงตัวของพี่ปกติจะต้องเจ็ดสิบกว่า ค่ะยังอยู่ช่วงนี้เอ่อหมูมันตึงๆหน่อยเนาะพี่ก็เลยยังไม่เพิ่มการการเลี้ยง
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ก็จะไม่ให้ขาดในรุ่น
ครับผม
ไม่ให้ขาดในการผลิตของเรา
ครับ
การขาย
เดินมาดูนะครับ อันนี้ประมาณกี่เดือนครับพี่ชุดนี้
อันนี้พี่พี่พี่แยกแยกมา ไอพี่แยกมาตัวนี้ประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง โอ้ตัวใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะวันที่สิบหกนี้จะครบเต็มสองเดือนสิบหกกันยาสิบหก เดือนหน้าเดือนอะไรกันยาจะเป็นสองเดือน
ครับ
ตัวนี้เอามาพร้อมกันค่ะเซตนี้เอามาพร้อมกัน
โหออกมาพร้อมกันเลย
มันผลิตลูกไม่ทันเพราะว่าพี่พี่พี่ปล่อยแม่พันธุ์เก่าออก
ฝั่งนี้จะเป็นชุดลูกหมูตัวเอง
จะเป็นชุดลูกหมูตัวเองค่ะก็เลยแยกมาได้ วันที่สิบเอ็ดนี้ก็จะครบหนึ่งเดือนในการแยกแยกเขาออกมา
ครับ ครับพี่
ค่ะ
โอเค
ส่วนหมูตัวนี้ เอ่อ กลางเดือนกลางเดือนก็จะครบประมาณวันที่สิบก็จะครบสามเดือนเต็ม
เลี้ยงหมูในหมู่บ้านแบบนี้มีปัญหาอะไรไหมพี่
สำหรับของพี่ยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะเพราะว่าพี่ปล่อยน้ำลงบ่อไม่ใช่บ่อนะเป็นเอ่อให้มันไหลลงทุ่งหญ้าของพี่เองอะจ้ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ได้หญ้าก็จะได้มีอาหารได้โตเร็วได้กินอยู่เรื่อยๆ สำหรับวัวมันไม่มีผลอะไรเพราะว่าพี่จะให้เขาเนี่ยกินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยร่วมกับวัว
ครับ
ใช้ควบคู่กันมาตลอดพี่ก็จะหยดใส่ที่แทงน้ำนู้น
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วเขาก็จะดูดกินแบบนี้แหละจ้ะ
อืม
ทิ้งบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรขอให้เขาได้กิน
ครับผม
ค่ะพี่จะใส่ตลอดในถังน้ำที่อยู่ ตรงต้นทางเข้ามาจ้ะเขาก็จะดูดกินของเขา
ครับ มันช่วยลดกลิ่น
ช่วยลดกลิ่นแล้วก็ช่วยทำให้หมูเนี่ยโตเร็วกินเก่งโตเร็ว
ครับ
แล้วเขาจะนอนเขาก็จะนอนพักผ่อนได้สบายสบายอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอิ่มเนาะเขากินได้อิ่มเขาก็นอน
ครับ
แล้วเขาก็อ้วนไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้
ครับ
ออกกำลังกายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าเลี้ยงหมูมันไม่ได้ยากใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ยากเลย
อยากถามถึงกิจวัตรประจำวันพี่สักหน่อยว่าตั้งแต่เช้าพี่ทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
แต่ว่าประจำวันของพี่ตื่นเช้ามาเนาะเอาตั้งแต่ตื่นเช้ามาหกโมงกว่าหกโมงครึ่งนี่พี่ต้องกินข้าวแล้วกินข้าวเสร็จแล้วออกมาเลยต่างคนต่างแยก
ครับ อืม
แฟนพี่ไปตัดหญ้าพี่ก็จะมาดูหมู
ครับ
ดูหมูให้อาหารหมูอะไรเสร็จพี่ก็จะไปช่วยแฟนพี่ให้หญ้าวัว
ครับ
ให้หญ้าวัวนี่นี่คือ แค่โกยออกจากรถให้เขาเขาใช้รถตัดรถเฉาะ ช่วยเขาเสร็จพี่ก็จะมาล้างหมู
อืม
ล้างหมูเสร็จอะไรเสร็จก็ให้อาหารเขาทิ้งไว้พี่ก็ เสร็จภารกิจประมาณเก้า
ล้างหมูนี่ทุกวันไหมพี่
ล้างทุกวันค่ะช่วงเช้าถ้าไม่มีแดดจริงถ้าแดดจริงๆอ่ะเช้าเจ็ดแปดโมงพี่แปดโมงคือเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สะอาดหมดแล้วส่วนถ้าวันไหนฝนตกจะไม่ล้างก็แค่ขูดเอาเอาไม้ขูดเอาขี้ของเขาออกเพื่อไม่ให้มันเลอะเทอะมากในการที่ว่าเขานอนหรือว่าเขากินมันจะได้ไม่เลอะเทอะสกปรกอาจารย์
ทำไมต้องเลี่ยงวันที่ฝนตก
เพราะว่าหมูจะป่วยได้
อ๋อ
มันจะเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยลมลมมาหมูก็จะมีไอบ้างตามรูทีนจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีช่วงเอ่อช่วงเที่ยงช่วงอะไรอย่างเงี้ยพี่ทานข้าวเสร็จพี่ก็จะเก็บขี้วัว
ครับ อืม ครับผม
ขี้วัวเสร็จพักยาวเลยบ่ายสามพี่ สามโมงสี่โมงพี่ถึงจะมาให้อาหารหมูอาหารวัว
เหนื่อยไหม
เหมือนในรอบตอนเช้า ไม่เหนื่อยค่ะ มีเวลาพักผ่อน
ครับผม
ยาวเหมือนกันนะคะหลายชั่วโมงเป็นนายตัวเอง
เป็นนายตัวเองด้วย
ช่วงเช้าก็สองสามชั่วโมงอย่างน้อยเนาะเพราะช่วงบ่ายมาก็สองสามชั่วโมงที่เราได้พักเราสามารถจะพักหรือจะไปทำอย่างอื่นก็ได้ในงานที่เรายังไม่ยังไม่เสร็จ
ครับ อืมยิ่ง
แต่ตอนนี้งานโดยรวมของพี่งานไร่ของพี่อะมันเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
ผักใส่ปุ๋ยทำอะไรหมดข้าวก็สวยหมดตอนเนี้ย
หญิงเก่งจริง
<laughs> ได้ค่ะก็พอพอได้ทำได้ลูกชาวนา
ๆ เลี้ยงหมูมาก็นานแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่งมาหัดผสมเทียมใช่ไหม
ได้ ใช่ค่ะเพราะพี่พี่เห็นให้เขามาทำให้อ่ะจ้ะก่อนนี้ใช้พ่อพันธุ์จริงบ้าง
ครับ อืม
พ่อพันธุ์จริงก็ใช้สลับกันกับการผสมเทียม
ครับ
นะผสมเทียมพี่ก็เลยลองดูแต่พี่ก็ก่อนที่พี่จะทำพี่ก็ดูดูจากที่เขาเขาทำมาทำในในตัวจริงอ่ะ
อืม
พี่ก็ดูแล้วพี่ก็ไปศึกษาที่ YouTube ต่อเหมือนกันว่าการผสมพันธุ์หมูที่ถูกต้องมันเป็นแบบไหนอะค่ะ
ครับ
พี่ก็เลยลองทำเอง
เริ่มทำมานานยังครับพี่
พี่ผสมมาปีแล้วนะปีสองปีแล้วนะอุปกรณ์เขาก็จะไม่มีอะไรมากก็มีแค่แท่งผสมพันธุ์ตัวนี้ค่ะหมูเนี่ยมันจะมีตัวนี้จะใช้อันนี้คือแม่นางแม่นางนี่หมายถึงว่าเขาเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งหนึ่งครั้งสองครั้งคือเขาเรียกแม่นางเนาะ
ครับ อืม
ส่วนแม่สาวมันก็จะหัวมันก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนึงค่ะ
อ๋อ
มันจะใช้ไม่เหมือนกัน
อ๋อมีข้อแตกต่างตรงนี้ด้วย
ข้อแตกต่างในการผสมสำหรับหมูแม่พันธุ์สาวเราก็จะใช้ของแม่พันธุ์สาว
ครับ
ส่วนหมูที่เคยมีลูกแล้วเราก็จะใช้ของตัวที่เขาเรียกแม่นาง
อืม
ค่ะจะจะจะใหญ่กว่าหน่อยนึง
ครับ
แต่ว่าจะเป็นแบบนี้ถ้าหมูเขาติดสัดเนี่ยระยะหมูกับวัวเหมือนกันถ้าหมูติดสัดเนี่ยสองสองวันสามวันเหมือนกันนะที่เราเช็คอาการเนี่ยเขาจะมีอาการจิ๋มแดงบวมเหมือนกัน
อืม
ร้องเหมือนกันค่ะหลังจากนั้นมาประมาณวันสองสามวันพอมาขย่มหลังมากดหลังก็ดูว่าเขานิ่งเราก็ใส่แล้วไปซื้อเชื้อมาผสมเลย
อืม ครับผม
ค่ะวิธีผสมก็คือว่า
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องเข้าซองอะไรใช่ไหมพี่
ของไม่ไม่ต้องเข้าซองก็ได้จ้ะเพราะพี่มีแบบเข้าซองกับแบบไม่ไม่ได้อยู่ในซองเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในซองเมื่อกี้นี้ที่ใส่ข้อนี้ก็ไม่ได้อยู่ในซองส่วนใหญ่แม่พันธุ์หลักจะอยู่นู่น
ไม่ต้องเลย อ่า ครับผมอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะอยู่ในซองอยู่แล้วจ้ะ
ครับ
ส่วนเที่ยวที่แล้วที่ผสมไปไม่ได้อยู่ในซองก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะว่าเขานิ่งแล้ว
อืม
เขานิ่งพร้อมที่จะให้หมูหมูผสมตัวผู้ถ้าเป็นตัวจริงก็ผสมพันธุ์ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนในตัวของเราตัวนี้มันไม่มีไม่มีเนาะพี่ใช้ตัวนี้ผสมพี่ก็จะเอาหัวอาหารเทให้เขา
อืม
เทให้เขากินเทเขากินเสร็จแล้วก็พี่ก็ให้แม่มาช่วยเกาๆให้พอไม่ให้เขาดิ้นไม่ให้เขาอะไรเนี่ยค่ะพี่ก็จะใส่เอ่อก็คือล้างก่อนนะล้างจิ๋มทำความสะอาดก่อนแล้วพี่ก็จะใส่ตัวเนี้ยใช้ประมาณแหย่เข้าไปแบบสี่สิบห้าองศา
ครับ สี่สิบห้าองศา
สี่สิบห้าองศาแล้วก็ค่อยแหย่เข้าไปแหย่เข้าไปมันก็จะรู้ความรู้สึกของเราจะรู้เองว่า
ต้องหมุนไหม
หมุนค่ะ
หมุนด้วย
หมุนค่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆค่ะหมุนอย่างเงี้ยหมุนหมุนไปแนวเดียวแบบนี้ก็ได้
หมุนซ้ายขวาพี่ แนวเดียว
แนวเดียวหมุนหมุนไปเรื่อยๆจะซ้ายก็ซ้ายตลอดจะขวาก็ขวาตลอด
ครับ
คือของพี่เองนะ
ครับผม
ค่ะก็ใส่เข้าไปจนมีความรู้สึกว่ามันตึงผนังมดลูกมันตึงคือมันถึงมดลูกแล้วถึง
อืมอืม
ลูกแล้วแล้วก็เอ่อเอาน้ำเชื้อที่มีเป็นหลอดมันจะมีน้ำเชื้อหลอดมาเนาะแล้วก็ตัดแล้วก็ใส่แล้วก็จะยกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ยกขึ้น ยกหางหมูขึ้น แล้วก็เอาหลอดใส่ตรงนี้ พยายามชูขึ้นเพื่อที่เพื่อที่น้ำเชื้อเขาจะดูด
อืมอืม
ดูดไหลเข้าไปในช่องท้องมดลูกของเขา
ครับ
ไปได้เร็ว
ครับผม
ใส่จนประมาณไม่นานหรอกถ้าหมูมัน เอ่อ เหมือนกับว่าเหมือนพร้อมจริง ๆ เราครั้งแรกคือติดเลย
ติดเลย
ค่ะ ส่วนถ้าบางตัวมันจะมีมันจะมีไม่ติดเหมือนกัน แต่บางตัวมันก็จะดูดช้าหน่อยเหมือนว่ามันมันไม่ไม่ไม่เป๊ะสัตว์ไม่เป๊ะอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ พอใส่หมดเสร็จเราก็เราก็ปิดจุกตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
ลงแต่ถ้าในระหว่างที่ใส่ไปแล้วอ่ะเราใส่ตั้งอย่างนี้แล้วมัน เอ่อมันมีอ่ามันไม่ดูดไม่อะไรเอาลงมาก็ได้ค่ะแล้วพยายามพยายาม
มันไม่ดูด
เอ่อไม่ให้ไม่ให้หมูดิ้นเลยนะ
ครับ
เล่นอาจจะจับจิ้มเล่นจิ๋มเพราะปกติความรู้สึกเขาจะมีเนาะ
อืมอืม
เออควบคู่กันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ใส่เข้าไปใหม่มันก็จะได้แล้วก็ปิดพอเสร็จแล้วมันไม่นานมันก็เราก็ปิดตัวนี้ไว้ ปิดจุกตัวนี้ค่ะ ปิดจุกตัวนี้แล้วก็หักพับไว้ แล้วก็เอาเชือกที่ปกติมันจะมีพลาสติกคลุมมันก็มัดไว้มัดไว้แล้วก็คาที่ตูดหมูอยู่อย่างนั้นนะคะถึงมันจะหลุดออกมาเอง
อืม ครับ
มันจะคลายคลายมดลูกมันจะคลายแล้วก็หลุดออกมาเอง
อ๋อ ครับผม
ค่ะ นี่คือวิธีการ
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้
แล้วอย่างตัวที่เป็นหลอดน้ำเชื้อพี่ใช้ทีเดียวหมดเลยไหมหรือว่ายังไง
ใช้เดียวโหลดเดียวหมดเลยไม่สามารถเก็บได้
อ๋อ ครับ เดี๋ยวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ต่อหลอด
ตอนนี้อยู่ที่หลอดละสองร้อยห้าสิบ
พี่ไปซื้อมายังไงทำยังไงครับ
พี่ดีลกับฟาร์มฟาร์มใหญ่อยู่
โอ้ครับ
แล้วเขาขายหัวเขาเขาจะผลิตแค่น้ำเชื้อ
อ่า
น้ำเชื้อมาค่ะ พี่ก็ไปซื้อกับเขา
ครับ ครับ
ตรงไหนก็มีน้ำเชื้อขายก็ก็ดีลหลักๆกับฟาร์มหลัก
มีอุปกรณ์อะไรที่แบบเราต้องไปรับไหมหรือยังไง
อุปกรณ์การรับคือต้องมีกระติกน้ำแข็ง
ติ่งน้ำแข็ง
จากกระติกน้ำแข็งไปใส่น้ำเชื้อมาเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเชื้อเขามันตาย
ครับ
จะต้องคงสภาพความเย็น
ครับผม
แต่อุณหภูมิปกติแหละแต่ไม่ร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ข้อดีของการผสมเองมีอะไรบ้างครับ
ข้อดีคือหนึ่งมันก็ประหยัด
อ่า
เนาะมันประหยัดเงิน เพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปจ้างเขาผสมเราพันรวมรวมรวมค่าน้ำเชื้อ
ครับ อืม โอ้
ว่าหนึ่งพันบาท
ครั้งละหนึ่งพันครับ
แต่ถ้าเกิดครั้งหนึ่งไม่ติด ก็เสียอีก
ครับ
ก็เป็นสองพันคือมันไม่คุ้มสำหรับเรา เราก็เลยหาวิธีที่อะไรที่ลดต้นทุนก็สามารถถึงได้
อืม ครับผม
แต่ก็ต้องศึกษาแหละศึกษาก่อนที่จะทำไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจในการปฏิบัติ
ครับ เคยมีแบบผสมกี่ครั้งพี่ถึงติดแบบให้เขามาผสมให้นะ
น้อย
น้อยใช่ไหม
น้อยเพราะว่าไม่ มันไม่ใช่แม่นนะ แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะผสมพี่จะพี่จะซื้อมาทีละสองหลอด
ครับ
สมมติว่าหมูติดสัดแล้วใช่ไหมเช้าพี่ใส่แล้วเย็นพี่ก็ซ้ำอีกหลอดนึง
ครับ อ๋อใส่อย่างนี้เลย
พี่จะใส่แบบนี้เลยใส่เช้ากับเย็นก็คือจบ
เรียบร้อยดี ครับผม
จ็อบเลยไม่ต้องไม่ต้องอีก ไม่ต้องไปซื้อมาอีก
ฝากข้อคิดสักหน่อยพี่สำหรับคนที่สนใจอยากจะทำอาชีพเลี้ยงหมู
ค่ะพี่ก็ณตอนนี้เนาะสถานะเอ่อคือราคาหมูมันไม่ค่อยดีเนาะแต่ถ้ามีคนอยากจะเลี้ยงจริง
ครับ
ๆ ก็ให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือต้องต้องยอมรับ
อืม
แล้วก็ต้องประคับประคองตัวเองให้ได้
ครับ
พอมันเป็นช่วงๆของมันนะ
อ่า
บางช่วงหมูหมูหมูขายดี
หมูแพง
หมูแพงคนก็เห่อเลี้ยง
อืม เหมือนกับวัวเลยใช่ไหมพี่
เลี้ยงตาม เหมือนกับวัวมันเป็นไปตามกระแส พอพอเราเลี้ยงตอนซื้อมาตอนหมูแพงปั๊บเราขายหมูตก
เรียบร้อย
เรียบร้อย เราก็ไม่ได้
ครับ
ถ้าคิดจะเลี้ยงจริง ๆ ให้คิดเป็นว่า อาชีพที่มันก็ยั่งยืนนะแต่มันต้องใช้ทุนแค่นั้นแหละ
อืม ครับพี่
เราพยายามบริหารจัดการเรื่องทุนเราให้ได้ ถ้าเราพร้อมเราก็เลี้ยงได้เลย เลี้ยงหมูเนี่ย ถ้าเลี้ยงในหมู่บ้านหรืออะไรนะมันจะประสบปัญหาเรื่องกลิ่นเนาะ
ครับผม
แล้วก็เราจะได้ไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
ค่ะ มันเป็นระบบที่ว่าเราต้องป้องกันด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งการดูแลในในฟาร์ม มุ้งอะไรพวกนี้ป้องกันยุงป้องกันอะไร แล้วก็ควรมีและที่แน่ๆก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่พี่ต้องใช้เนี่ยพี่ให้ก็ดื่มประจำเลยผลิตภัณฑ์กินดีมีชัย
ครับ
มันจะช่วยลดกลิ่น ช่วยลดกลิ่นได้ แล้วก็ไม่เหม็นอะแล้วก็ไม่ได้รบกวนชาวบ้านเขามากมาย
ครับผม ครับ
ค่ะ และสุขภาพของหมูก็จะโตเร็ว
ครับผม
เขาก็จะกินเก่ง
อืม
เน้นเน้นเลยกินเก่ง
ครับ
กินเก่งแล้วก็โตเร็ว
ผมถามนะเนื่องจากพี่ใช้กับหมูมานานเนาะแล้วพี่ก็เลี้ยงหมูมานานมากแล้ว
ใช่ค่ะ
เนื้อเขาดีไหม
เนื้อก็สวยค่ะ
เนื้อสวยด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บวกกับอาหารด้วย
ครับผม
อาหารที่เราใช้ในการดูแลทุกอย่าง
ครับ
ถ้าเขาถ้าเขาระบบภายในเขาดี
อืม
มันก็จะออกมาดีอะค่ะ
คำถามสุดท้ายทำไมพี่ถึงอยู่กับวงการเลี้ยงหมูได้นานขนาดนี้ครับพี่
เพราะว่าเราเราทำมาตั้งนานแล้วเนาะ
ครับ
ถามว่าหนึ่งเรื่องทุนแหละ
อืม
เป็นหลักเลย
เรื่องทุนด้วย
เรื่องทุนเป็นหลักปัจจัยหลัก ถ้าไม่มีทุนไม่สามารถทำได้
ครับ
อันนี้คือปัจจัยหลัก
ครับผม
บังเอิญของพี่อาจจะมีมานานแล้ว เหมือนกับว่าเลี้ยงมานานแล้วเหมือนสะสมมานาน มันก็ทุนหมุนเวียนมันพอมีสำหรับตัวนี้
ครับ
พี่ก็เลยทำได้ตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
หมูจะหมูจะถูกจะแพง พี่ก็ยังสามารถประคองตัวเองได้ เพราะพี่มีผลิตลูกของตัวเอง
อืม
ส่วนน้อยที่พี่จะซื้อลูกมาเลี้ยง
ครับ
นอกจากของพี่ผลิตไม่ทันจริงๆ แล้วพี่ก็อยากไม่อยากให้มันขาดตอน
ไม่อยากให้ขาดตอน
จากพี่ก็จะไปซื้อของเขามา พี่ก็อยากจะให้กำลังใจเนาะคนที่เลี้ยงหมู
ครับ
เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเหมือนกันค่ะ
อืม
เราก็อยากให้มีกำลังใจในการเลี้ยง แล้วก็ตั้งใจ
ครับ
ตั้งใจเลี้ยง ถ้าเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงให้มันให้มันดูดี ให้ประหยัดเวลาในการการเลี้ยง
อืม
เราก็จะได้ขายได้ไวขึ้น
ครับ
เราพอได้ขายมาเราก็มีกำลังใจ เราเห็นเงินใช่ไหมแล้วก็จะมีกำลังใจในการเลี้ยงรุ่นต่อๆไป
ครับ
พยายามอย่าให้มันขาดตอน
อืม
เราจะมีเงินเก็บอยู่ตลอด เราจะมีรายรับจากเขาอยู่ตลอดตลอดค่ะ
ครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ